กราบสวัสดีพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการสุดยอดพระสมเด็จ EP ที่1นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันพระสมเด็จนะครับ ราคาเบาๆทุกรายการนะพี่นะ แบ่งปันกันไปรายการละ 500 บาททุกรายการนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการสุดยอดพระสมเด็จ EP ที่1นะครับ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของทางช่องเรานะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1เลยนะพี่นะ รายการที่1นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้เป็นเขาเรียกว่าวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆเนื้อเน่าๆเลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูเนื้อด้านหลังนะครับ เนื้อเนี่ยจะออกโซนเป็นเนื้อตุบตับนะครับนี่เห็นไหมมวลสารต่างๆนะครับ เป็นก้อนก้อนๆเลยพี่เป็นก้อนก้อนๆแล้วมาพร้อมตลับนะครับ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ FC ไว้บูชาเนี่ยเอา500 บาทนะครับแล้วพี่ดูนะพี่นะเห็นไหมองค์นี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะเนื้อเนี่ยเก่าเน่าๆเลยนะครับ นี่แล้วบริเวณหน้าอกนะครับจะมีพวก ก้อนมวลสารต่างๆนะพี่นะองค์นี้พิมพ์สวยนะครับ พิมพ์สวยเนื้อเก่าชัดเจนนะครับเห็นไหม เดิมๆนะพี่นะเดิมๆนะครับแล้ว ผมจะค่อยๆนะครับให้พี่ๆดูเนี่ยเนื้อหามวลสารนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนะครับ องค์นี้สวดทรงสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยพิมพ์ได้สัดได้ส่วนนะพี่นะ ด้านหลังนะครับจะเป็น เนื้อเนี่ยออกโซนเป็นเนื้อตุบตับนะครับเห็นไหมเนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยพี่ เนื้อเป็นผนึกผนึกเลยนะครับเป็น เนื้อหนึบนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วหน่อยนะครับพี่องค์นี้นะครับเดิมๆนะครับมวลสารจัดอยู่แล้วนะครับสำหรับรายการที่1นะครับแบ่งปันบูชากัน500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่2นะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับ เนื้อเนี่ยจัดจ้านอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหม องค์นี้ก็มวลสารเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบออกเนื้อโซนก้นครกนะครับ เนื้อโซนก้นครกนะครับ แล้วพี่ดูนะครับเห็นไหมเป็นก้อนหยาบๆใหญ่ๆนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยเดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยเนื้อเนี่ยออกปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นผนึกผนึกนะครับเห็นไหมแล้วดูดิพี่องค์นี้เนี่ยเหมือนแบบเป็นหน้าเป็นตานะครับ เห็นแบบเป็นหน้าเป็นตานะครับ แล้วดูมวลสารนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยมวลสารจัดจ้านนะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับสำหรับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะพี่นะมาพร้อม กรอบเลสนะครับ มาพร้อมกรอบเลสแล้วดู มวลสารด้านหลังอีกหนึ่งรอบนะครับเห็นไหมก้อนดำๆนะครับ ก้อนขาวๆใหญ่ๆนะพี่นะเนี่ยมีรอยปูไต่นะครับเห็นไหม องค์นี้สวยเดิมชัดเจนเลยนะครับเนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยพี่ เนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยนะครับนี่รอยปูไต่นะครับมวลสารนะครับเป็นเนื้อก้นโคกที่แบบว่าเขาตำมาละเอียดนะครับแล้วก็นำมากดพิมพ์นะครับ แบบนี้สวยสมบูรณ์นะครับแบ่งปันบูชา500 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับ รายการที่3เนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะพี่นะองค์นี้เป็นรุ่น100 ปีนะครับ100 ปีปี15นะครับนี่ด้านหลังจะเป็นปั๊มตายางนะครับเดิมๆเลยพี่เห็นไหม สวยๆนะครับ องค์นี้สวยๆเลยนะพี่นะเป็นสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับเนื้อหาเป็นไงพี่หนึบๆนะครับเห็นไหมก้อนแดงๆนะครับเป็นก้อนดิน แบบว่าพิธีเดียวกันกับสมเด็จยุคโบราณเลยนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังปี15องค์นี้ครับแล้วเนื้อเนี่ยเป็นมันเลยนะพี่นะเป็นผนึกผนึกนะครับเป็นเนื้อที่แบบว่า จัดนะครับพี่เป็นเนื้อจัดอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหมสวดทรงองค์พระนะครับพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับพระเกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้เนี่ยดูนะครับเห็นไหมสวยๆเลยพี่ สวยๆนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังนะครับปี15นะครับ100 ปีนะครับแล้วเนื้อเนี่ยพี่ดูเลย แบบนี้เป็นเนื้อที่แก่น้ำมันตังอิ๋วจัดๆเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนื้อเนี่ยแบบออกโซน น้ำมันหน่อยนะครับเห็นไหมแล้วดูมวลสารนะพี่ เดิมๆเลยนะครับองค์นี้แบ่งปันบูชา500 บาทนะครับสำหรับรายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับองค์นี้เป็นวัดเกตนะครับพิมพ์ฐาน7ชั้นอกตันนะครับองค์นี้เก่าได้ใจเลยพี่เห็นไหม เก่าได้ใจเลยนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ ดูนะครับเนี่ยเนื้อหานะครับองค์นี้นี่เป็นเนื้อโซนปูนเปลือกหอยนะครับเก่าๆเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมเนื้อเนี่ยเก่าจัดเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยดูนะครับพวก เส้นสายนะครับอักขระรายยันพิมพ์นะครับเส้นวงแขนต่างๆนะครับนี่พระเกศนะครับเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่เห็นไหมเส้นซุ้มต่างๆนะครับและเนื้อนี่เก่านะครับนี่เนื้อเก่าออกโซน ปูนเปลือกหอยนะครับพี่องค์นี้นะครับเห็นไหม วงแขนเนี่ย โค้งมนนะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์ต่างๆนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะขอบข้างนะครับแล้วดูด้านหลังนะพี่ เห็นไหมเนี่ยขอบเขาจะมนๆหน่อยนะครับสำหรับวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐาน7ชั้นอกตันนะครับแล้วดูเนื้อด้วยโอ้โหเนื้อเนี่ยเก่าปึกเลยพี่ มือสั่นหน่อยนะครับพอดีไปยกของหนักมานะพี่นะมือนี่สั่นบึบบึบบึบเลยพี่ต้องขออภัยจริงๆนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ องค์นี้แบ่งปันบูชากัน500 บาทนะครับสำหรับรายการที่4นะครับสุดยอดพระสมเด็จของเรา ต่อมารายการที่5นะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับพี่เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยนะครับคาบกรุคาบทองเนี่ยมาเต็มนะครับ องค์นี้คาบกรุคาบทองนี่มาเต็มเลยนะครับเห็นไหม เก่าๆนะครับเนื้อเน่าๆนะครับคาบกรุคาบฟองเต้าหู้เนี่ยปึกเลยไปเห็นไหม นี่ดูนะครับ พระเนี่ยขึ้นแบบว่าเป็นคาบฟองเต้าหู้เลยนะพี่นะเนี่ยสวยๆเลยพี่เห็นไหมเนื้อเน่าๆนะครับ เนื้อเน่าๆนะครับและในส่วนของเนื้อในจริงๆเนี่ยพี่แบบว่าจะเป็นเนื้อที่แบบเป็นมันนะครับเป็นผนึกผนึกนะครับนี่ สวยๆแล้ววันนี้มือสั่นนิดนึงนะครับเห็นไหม นี่เนื้อจัดนะครับเนื้อจัดมากนะคราบกรุ นะครับพี่เห็นคราบกรุไหมชัดเจนนะครับ เดิมสวยนะครับองค์นี้นี่เดิมแล้วก็สวยมากนะครับเห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับพี่ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมนี่ตามซอกนะครับเป็นพวกคราบขี้กรุนะครับเก่าๆโบราณโบราณนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆครับนี่ดูนะครับขอบข้างนะครับและด้านหลังเนี่ย จะเป็นพวกคราบกรุเก่านะครับเห็นไหม ดูเนื้อพี่ เนื้อนี่เก่าโบราณเลยนะพี่นะเดิมๆสวยๆเลยนะครับดูขอบด้านข้างนะครับเห็นไหม จะมีรอยยุบตัวหดตัวนะครับการย่อยสลายนะครับของมวลสารบางอย่างนะครับทำให้พระเนี่ยเป็นหลุมเป็นโพรงได้นะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยเนื้อสวยพิมพ์ถูกต้องนะครับแบ่งปันกันไป500บาทนะครับ500บาทนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6นะครับเป็นสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับพี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆนะครับมีการลงรักลงทองเก่ามาเลยนะครับพี่ดูนะครับเห็นไหม เห็นคราบรักคราบทองไหมแล้วดูนะครับในเรื่องของพิมพ์นะครับพิมพ์เนี่ยสวยนะครับเนื้อหาเนี่ยเก่าอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่องค์นี้เนี่ยเป็นคราบไข่นี่ขึ้นเลยนะครับคราบไข่นี่ขึ้นเลยพี่ดูดิเนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยนะครับเนื้อนี่เป็นผนึกเลยพี่ แล้วดูเลยพี่พวกคราบลักนะครับองค์นี้มีคราบลักเก่านะครับสำหรับ สมเด็จรายการที่7เอ้ยรายการที่6นะครับเห็นไหมเก่าๆเลยพี่เห็นมวลสารไหมดูมวลสารพี่เห็นไหมเนี่ยเป็นคราบ รักคราบทองนะครับเดิมๆสวยๆเลยพี่ องค์นี้เดิมๆสวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหม ดูเนื้อเลยพี่ แล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเนื้อหาจะออกแบบว่าเป็นโซนตุ๊บตับนะครับเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อนิยมเลยนะพี่นะเนื้อเนี่ยเนื้อนิยมเลยพี่เห็นไหม นี่ดูนะครับ มวลสารจัดมากนะครับแล้วเนื้อเนี่ยแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแบบนี้ตามตำราชัดเจนนะครับคราบลักคราบทองเก่านะครับพี่มีหลุมมีโพรงนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับสมเด็จ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับขอ500บาทนะครับ500บาทรายการที่6 ต่อมารายการที่7นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเหมือนกันนะครับ องค์นี้เนื้อหาเนี่ยเก่าจัดเหมือนกันนะครับเห็นไหมเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อยๆไปทีละองค์นะครับเพราะว่าพระแต่ละองค์เนี่ยได้มาเนื้อหาจัดจ้านทุกองค์นะครับเห็นไหม นี่ ดูดิพี่เนื้อเนี่ย เขาเรียกว่าเนื้อก้นครกนะครับเป็นเนื้อนิยมนะครับเป็นออกโซนแบบตุ๊บตับนะพี่นะออกโซนแบบตุ๊บตับนะครับแล้วดูดิพี่เส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นซุ้มหวายต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ เนี่ยมวลสารนะครับในเนื้อนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจัดจ้านนะครับ จัดจ้านทุกรายการนะครับองค์นี้ก็ดูดิพี่เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์ชัดเจนจริงๆนะครับสำหรับสมเด็จนะครับรายการที่7นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพระเกศเนี่ยจดซุ้มเลยพี่เส้นซุ้มนะครับคมชัดนะครับเนี่ยสวยๆเลยพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เอา500 บาทนะครับรายการที่7ต่อมารายการที่8นะครับเป็นสมเด็จนะครับออก ที่ วัดเกตชัยโยนะครับเป็นกุวัดโพเกียบนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะพี่นะ เป็นปี 2490นะครับสำหรับวัดเกตชัยโยนะครับ กุวัดโพเกลียบนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เอนิยมเลยพี่นี่ดูนะครับคราบกรุนะครับเป็นคราบไขนะครับเนี่ยเก่าๆเลยพี่ เก่าๆเลยนะครับสำหรับวัดเกตนะครับองค์นี้ออกวัดโพเกียบนะครับเดิมๆสวยๆเลยพี่ องค์นี้เดิมๆสวยๆนะครับดูคราบเลยพี่ เขาเรียกว่าเป็นคราบ อะไรพี่เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิเนี่ยเดิมๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ องค์นี้เดิมๆสวยๆเลยนะครับคราบกรุเนี่ยชัดเจนนะครับสำหรับวัดโพเกียบองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เอนิยมนะครับนี่เดิมๆนะพี่นะคราบฟองเต้าหู้ต่างๆเนี่ยติดทั่วองค์พระนะครับแล้วดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะพี่นะนี่เห็นมวลสารไหม มวลสารในเนื้อพระเนี่ย ปึกนะครับ นี่จะมีรอยปูไต่นะครับแล้วก็ก้อนมวลสารต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับองค์นี้นะพี่ดูดิ นี่ดูนะครับ สวยๆเลยพี่ สวยๆนะครับองค์นี้จัดจ้านนะครับจัดจ้านนะครับแบ่งปันบูชากันไป500 บาทนะครับสำหรับสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับออกกรุวัดโพเกลียบนะครับต่อมารายการที่9นะครับรายการที่9เนี่ยเป็นสมเด็จนะครับ6ชั้นอกล่องนะครับวัดเกตชัยโยนะพี่ องค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ ดูมวลสารด้านหลังนะพี่นะ มวลสารจัดมากนะครับองค์นี้มวลสารจัดมากนะพี่นะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหมนี่เนื้อเนี่ยเป็นมันเลยพี่แล้วดูพิมพ์เนี่ยนี่หูเป็นหูใบสีนะครับเส้นซุ้มเนี่ยคมๆนะครับเห็นไหมนี่ดูนะครับเส้นวงแขนต่างๆนะครับเห็นไหม เดิมๆนะครับและเนื้อเนี่ยแก่น้ำมันตังอิ้วจัดเลยพี่องค์นี้นะครับ เห็นไหมพิมพ์ทรงองค์พระเนี่ยสวดทรงคมชัดสวยงามนะครับดูเส้นขอบบังคับพิมพ์นะพี่ เห็นไหมเส้นขอบบังคับพิมพ์นะครับ เนื้อนี่จัดมากนะครับองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับแล้วมวลสารด้านหลังนะพี่ดูนะ เห็นไหมเป็นก้อนแดงๆนะครับก้อนดำๆก้อนขาวๆนะพี่นะนี่องค์นี้ถือว่ามวลสารจัดนะครับสวยๆเลยพี่ สวยๆเลยนะครับสำหรับ6ชั้นอกล่ององค์นี้นะครับ500 บาทนะครับ500 บาท ต่อมารายการที่10นะครับ รายการที่10เนี่ยเป็น พิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ สวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะพี่นี่ดูนะครับ เนื้อเก่านะครับจัดๆอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อเก่าจัดอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วดูพวกคราบกรุนะครับเห็นไหม นี่ นะครับ สวยๆนะพี่นะเนื้อเน่าๆนะครับองค์นี้เนื้อเน่าๆนะเป็นบางขุนพรหมนะครับแล้วดูพวกเขาเรียกว่าคราบไข่นะพี่นะนี่ เห็นไหม โอ้โหดูเนื้อนะพี่ดูเนื้อนะครับนี่เดิมๆนะพี่นี่แล้วดูมวลสารนะครับใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม เดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆนะพี่ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นมวลสารไหมเนี่ยเป็นก้อนดำๆนะครับก้อนดำๆเป็นผนึกผนึกเลยนะพี่นะ เดิมมากนะครับองค์นี้นี่เดิมมากนะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับสวยๆนะครับเอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ เดิมๆเลยพี่ต่อมารายการที่11นะครับ11เนี่ยเป็นวัดระฆังนะครับสวยเก่านะครับเนื้อเนี่ยโซนตุ๊บตับของจริงเลยนะพี่นะองค์นี้เนี่ยดูเลยเนื้อหยาบๆนะครับ เนื้อหยาบๆนะพี่นะเนี่ยเนื้อแบบ ออกโซนก้นคกนะครับ เป็นเนื้อขนมตุ๊บตับนะพี่นะองค์นี้เนี่ย อาจารย์โทนบางแคนี่บอกว่าสมเด็จต้องเนื้อนี้เท่านั้นนะครับ นี่ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่เดิมๆสวยๆนะพี่ สวยๆเดิมๆนะครับแล้วดูนะพี่อ๋อตรงนี้เนี่ยเป็นจะแก่พวกน้ำมันตังอิ๋วหน่อยนะครับจะเป็นแบบว่าเนื้อเขาอาจจะแบบ ผสมพวก มวลสารเนี่ยไม่ได้ละเอียดดีเท่าไหร่นะครับทำให้แบบนี่แล้วดูก้อนนะพี่เห็นไหม เห็นไหม เป็นก้อนวัดระฆังนะครับเห็นไหมเดิมๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆนะครับแล้วมวลสารจัดมากนะครับนี่ดูนะครับมวลสารจัดมากนะครับเป็นก้อนขาวๆนะครับ ก้อนขาวๆก้อนแดงๆนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่องค์นี้นี่เดิมๆสวยๆเลยนะครับแบ่งปันบูชานะองค์นี้แบ่งปันบูชานะเอา500บาทพี่เอา500บาทรายการที่11ต่อมารายการที่12นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ JD นะครับบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ JD บางขุนพรหมนะครับคราบกรุเก่าชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหม เนื้อหามวลสารเนี่ยสวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วดูนะครับ องค์นี้นี่ใบหงใบหูนะครับติดชัดเจนนะครับแล้วดูพวกคราบขี้กรุนะครับเห็นไหมเป็นคราบฟองเต้าหู้เก่าๆเลยพี่ เป็นคราบฟองเต้าหู้เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเนื้อเน่าๆนะครับสวยๆคราบกรุเนี่ยจัดจ้านอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ดูนะครับ สวยๆนะพี่นะองค์นี้สวยๆนะเห็นไหมคราบกรุไหม พี่ดูคราบกรุนะพี่นะเก่าๆเน่าๆเลยพี่ องค์นี้เก่าๆเน่าๆเลยนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วดูด้านหลังนะพี่นะดูด้านหลังนะครับเห็นไหม เห็นไหมเนื้อเนี่ยออกโซนแบบว่าน้ำมันตังอิ้วนะครับองค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วแล้วมีรอยปูไต่นะครับรอยหนอนด้นนะครับชัดเจนนะครับมวลสารนะครับก้อนแดงๆเนี่ยเป็นก้อน จากเขาเรียกว่ากำแพงนะครับเป็นเนื้อดินจากกำแพงนะพี่นะ องค์นี้นี่เก่าชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับ เจดีนะครับวัดระฆังนะครับสวยๆเลยพี่500นะครับเฮ้ยเจดีบางขุนพรหมนะพี่นะ500ต่อมารายการที่13นะครับองค์นี้นี่เป็นเขาเรียกว่าวัดระฆังนะครับวัดระฆังนะครับสวยเดิมนะครับพี่องค์นี้สวยเดิมนะครับ เนื้อนี้จัดนะครับเนื้อนี้จัดเลยพี่ดูดิ เนี่ยดูด้านหลังนะครับเขาเรียกว่าหลังกระดานนะพี่นะแบบนี้เขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับเห็นไหม นี่ดูนะครับเก่าไม่เก่าพี่ดูเลยนะพี่นะมวลสารนะครับ เห็นก้อนมวลสารชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนดำๆนะครับก้อนขาวๆนะครับเห็นไหม สวยๆเลยพี่สวยๆเลยนะครับเห็นไหมก้อนแดงๆนะพี่เห็นไหมก้อนแดงๆนะพี่ องค์นี้ถือว่ามวลสารจัดนะครับ ถือว่ามวลสารจัดนะแล้วดูด้านหน้านะพี่นะด้านหน้านะครับ โอ้โหเนี่ยเนื้อเน่าเลยนะพี่นะ องค์นี้เนี่ยออกโซนเป็นเนื้อเน่าๆนะครับแล้วสวดทรงนะครับองค์พระเนี่ยพิมพ์เพิ่มคมชัดนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ดูวงแขนนะครับเห็นเนื้อไหม เห็นเนื้อไหมเดิมๆนะพี่นะ เดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพระเกศจดซุ้มนะครับเนื้อออกโซนเน่าๆหน่อยนะครับ เนื้อแกร่งนะครับนี่เนื้อแกร่งนะครับเห็นไหม มวลสารนะครับชัดเจนนะครับรายการที่13นะครับขอ500บาทนะครับ500บาท ต่อมารายการที่14นะครับองค์นี้นี่สวยมากนะครับแต่ พระเนี่ยมีชำรุดมีซ่อมมานะครับมีซ่อมมานะครับพี่ ดูนะครับดูเนื้อนะครับดูความเก่าความมันนะครับ ของพระเนี่ยถือว่าจัดจ้านนะครับองค์นี้ถือว่าจัดจ้านนะพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหม ดูเนื้อหนังนะครับดูเนื้อหนังดูพิมพ์พระนะครับเห็นไหมเนี่ยเก่าๆเลยพี่ เก่าๆเลยนะครับเห็นไหมก้อนแดงๆนะครับนี่เป็นก้อนดินจากวัดระฆังนะครับนี่ก้อนแดงๆสวยๆเลยพี่ แดงๆสวยๆเลยนะครับเห็นไหม เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับสวยๆเลยพี่ เดิมๆนะครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหม เนื้อหาจัดนะครับเนื้อหาจัดนะครับเห็นไหม นี่เป็นก้อนระฆังนะครับก้อน เป็นก้อนเขาเรียกว่ามวลสารนะครับทางกำแพงเพชรนะอันนี้เป็นวัดระฆังชัดเจนนะเห็นไหม ก้อนแดงๆนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยแดงปัดเลยพี่เป็นพวกดินซุ้มกอนะครับเนี่ยดูด้านข้างก็จะเห็นนะครับ ดูด้านข้างก็จะเห็นนะพี่นะเห็นไหม แต่องค์นี้มีชำรุดนะครับใครได้ไปก็พี่เอาไปซ่อมไปอะไรให้ดีนะครับแล้วเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่เราดูเนื้อนะพี่นะเนื้อจัดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อจัดอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ ดูก้อนนะพี่มวลสารนะแดงๆเลยพี่ สวยนะครับสำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะพี่นะนี่พระเกศนะครับ ตูมสวยนะครับเห็นใบหงใบหูนะครับเนื้อเนี่ยแห้งๆลานๆแบบว่าเป็นลายกระเบื้องคามนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันบูชากันไป500 บาทรายการ500 บาทรายการที่14นะครับ14ต่อมารายการที่15นะครับ15เนี่ยเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเขาเรียกพิมพ์อะไรพี่ แบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ไหมเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมแต่เป็นบางขุนพรหมชัดเจนนะครับ นี่ดูนะครับเก่ามากนะพี่นะเก่ามากนะครับสวยๆเลยพี่ สวยๆนะครับแล้วดูคราบกรุนะครับ นี่คราบฟองเต้าหู้นะเป็นเขาเรียกว่าคราบขี้กรุนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นพระที่ถูกแช่น้ำนะครับแล้วเนี่ยบางขุนพรหมนะครับพี่ดูดิเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อนี่เก่านะครับคราบกรุเนี่ยชัดเจนนะครับพี่ดูดิเห็นไหม เดิมๆเลยพี่พวกคราบฟองเต้าหู้ต่างๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยสวยๆนะครับ สวยๆนะพี่นะแล้วดูก้อนมวลสารนะครับเห็นไหมผมจะให้ดูเนื้อในนะครับที่มีการเนี่ยเห็นเนื้อดินกำแพงไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นก้อนเนื้อดินกำแพงไหมพี่เนี่ยแดงๆเลยพี่แดงๆเลยนะครับอันนี้พระกระเทาะมานิดนึงนะครับ แล้วดูด้านหลังดิโอ้โห เก่าจริงนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นรอยแบบ รอยเหมือนพระสมเด็จเขาวางทาบนะครับเนี่ยเหมือนจะเป็นรอยทาบนะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นร่องๆแล้วเหมือนพระเนี่ยวางซ้อนกันอยู่ในกรุนะครับ แล้วดูเนื้อนะครับเป็นเขาเรียกว่า คราบขี้กรุเนี่ยทั่วนะครับ ทั่วนะครับทั่วองค์นะครับแล้วเดิมมากนะครับ องค์นี้เดิมมากนะครับสวยๆเลยพี่องค์นี้นี่แนะนำเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะชอบพระกุสวยๆแบบนี้นะเป็นบางขุนพรหมนะ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเดิมๆเลยพี่เห็นไหม สวยงามนะครับขอ500 บาทนะครับ500 บาทรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับเป็นเส้นด้ายวัดระฆังนะพี่นะเนื้อเนี่ยเก่านะครับนี่เนื้อนี่เก่านะครับ สวยๆเหมือนกันนะครับแต่ละองค์เนี่ยสวดทรงนะครับพิมพ์คมชัดเจนนะครับ ดูนะพี่นะเห็นมวลสารไหม ดูมวลสารนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ องค์นี้เดิมๆสวยๆนะครับเห็นไหม นี่เนื้อนี่ หนึบเก่านะพี่นะเนื้อนี่หนึบเก่าแล้วจัดจ้านนะครับไปด้วยมวลสารนะครับเห็นไหมนี่ เส้นตัดบังคับพิมพ์นะครับเส้นตัดขอบบังคับพิมพ์นะพี่นะเห็นไหม เนี่ยด้านบนนะครับด้านข้างนะครับ สวยๆนะพี่นะแล้วเนื้อเนี่ยจัดอยู่แล้วนะครับเนื้อเก่า เป็นผนึกผนึกนะครับนี่ เนื้อเก่าจริงนะครับแบบนี้นี่เนื้อเก่าจริงนะครับสำหรับสมเด็จนะครับรายการที่16นะครับ16องค์นี้เนี่ยดูนะครับเป็น เส้นได้นะครับวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆังเลยนะพี่นะนี่ดูนะพี่เนื้อแตกรายงานสวยๆนะพี่นะแตกรายงานสวยๆนะครับเอา500บาทนะครับเอา500บาทรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17นะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้พิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับนี่ และด้านหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น มันใช่ปั๊มตายางไหมเดี๋ยวขอส่งกล้อง เหมือนจะมีเป็นตายางนะครับเหมือนจะเป็นร่องรอยตายางนะครับอันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับขึ้นกรุปี 2500 นะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยกรุแตกนะครับก็ทางวัดเนี่ยได้มีการ จัดหานะครับ แล้วก็มาแบ่งปันนะครับให้บูชากันในราคา 2,000 บาท 3,000 บาทนะครับในปี 2500 นะพี่นะสมัยนั้นเนี่ยทองเนี่ยบาทละไม่ถึงพันนะครับก็ต้องบอกได้อย่างนี้ว่าพระเนี่ยมีราคากันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะพี่นะ อันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์เจดีนะครับชัดเจนนะครับคราบกรุนะครับนี่ดูนะครับขึ้นแบบว่าเน่าๆเลยพี่ซ้อนกันเหมือนเขาเรียกว่าคราบฟองเต้าหู้นะครับนี่สวยๆนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ผมเชียร์นะครับให้พี่ๆ FC เนี่ยได้เช่าหาบูชานะพิมพ์เขาจะแบบเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้เลยพี่ พิมพ์เขาจะขึ้นไปแบบนี้นะครับสวยนะครับองค์นี้สวยนะครับสำหรับ บางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับเอา500บาทนะครับ500บาทรายการที่17ต่อมารายการที่18นะครับ องค์นี้นี่เป็นวัดระฆังนะครับ เป็นวัดระฆังนะครับมีการลงทองเก่านะครับ องค์นี้นี่ลงทองเก่านะพี่นะแล้วดูเนื้อ นะครับพี่ดูเนื้อมวลสารนะพี่เห็นไหมโอ้โหเป็นก้อนก้อนๆเลยพี่ องค์นี้นี่เป็นก้อนก้อนๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นดินกำแพงนะครับเป็นดินกำแพงนะครับแล้วดูนะพี่เห็นไหมคราบทองนะครับ คราบทองต่างๆเนี่ยจัดจ้านมากนะครับพี่จัดจ้านมากนะครับสวยๆเลยพี่ องค์นี้สวยๆนะครับเห็นไหมคราบทองนะครับเนื้อเนี่ยเน่าเลยพี่เห็นไหม ดูนะครับ ดูเนื้อนะพี่นะเนี่ยเน่าๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ เห็นไหม เห็นไหมมวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้นี่ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเดิมๆเลยพี่คราบทองนะครับแล้วก็เป็นรอยพวกเม็ดมวลสารต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆนี่ดูมวลสารแล้วมีคราบทองนะแล้วเนื้อนะพี่ดูดิโอ้โหนะ เก่าเก่ามากนะครับองค์นี้แอนหน่อยนะพี่นะ แล้วดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ดูเนื้อที่พิมพ์นะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเป็นผนึกเก่าๆเลยพี่เนื้อนี่เป็นผนึกเก่าๆนะเห็นไหม สวยมากนะครับองค์นี้นี่แอนเลยนะพี่นะเนี่ยขอ500 บาทนะครับรายการที่18ต่อมารายการที่19นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ JD นะครับเป็นพิมพ์ JD วัดระฆังนะครับ สวยๆนะครับเนื้อเนี่ยดูดิดูหลังดิ หลังเนี่ยเป็นหลังกระดานนะพี่นะเห็นไหม ก้อนมวลสารนะครับเป็นก้อนดินจากกำแพงนะครับเนี่ยดูนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยดูดิเนื้อเนี่ยออกโซนตุ๊บตับนะครับแล้วมวลสารนะครับมีดินพวกดินซุ้มกอนะครับดินกำแพงนะครับเห็นไหมแล้วก้อนนะครับเนี่ยเห็นไหม เนื้อนี่เก่าจัดนะพี่นะ เนื้อนี่เก่าจัดสวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆนะครับ สมบูรณ์นะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับเห็นเนื้อไหม เนี่ยดูเนื้อดิดูเนื้อนะครับ เดิมๆเลยพี่ นี่เนื้อเน่าๆเลยนะครับองค์นี้พระเนี่ยสภาพผ่านการใช้นิดนึงนะครับ สภาพผ่านการใช้นิดนึงนะครับสวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆนะครับเห็นไหมเนื้อจัดมากนะครับองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับนี่เห็นก้อนมวลสารไหม เป็นก้อนแดงๆนะครับแล้วดูพิมพ์ดิพี่ พิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยครับเนื้อเก่านะครับหลังเนี่ยเป็นหลังเขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับหลังกระดานนะพี่นะนี่ แบบก่อนๆเห็นมวลสารนะครับเป็นความคลาสสิกอีกหนึ่งอย่างนะพี่นะ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับรายการที่19ต่อมารายการที่20นะครับองค์นี้เป็น วัดระฆังนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับมีลงทอง ลงรักเก่านะครับ แล้วดูนะพี่นี่คราบทองนะครับทองเก่านะครับ แล้วดูพิมพ์นะครับ พิมพ์สวยนะครับพระเกศนะครับ ตูมนะครับเหมือนลูกมะตูมนะพี่นะนี่เหมือนลูกมะตูมเลยพี่แล้วดูนะครับ เห็นไหมเนื้อเนี่ยจัดเก่าเลยพี่ เนื้อนี่จัดเก่านะครับสวยๆนะพี่นะนี่สวยๆแล้วดูคราบรักนะครับเป็นคราบรักเก่าคราบทองเก่านะครับ เดิมๆนะพี่นะ ส่องเนี่ยไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวขอโอ้โหขออนุญาตเลยพี่ ขยายออกนิดนึงนะเพื่อจะง่ายต่อการส่องนะครับหลังเนี่ยสวยมากนะพอดูด้านหลังเนี่ยสวยมากนะครับเห็นไหม เนื้อพระนะครับจะแก่พวกแบบพวกน้ำมันตังอิ๋วนะครับและเนื้อเนี่ยมีความหนึบนุ่มนะครับเนื้อตกผนึกนะพี่นะเนื้อเนี่ยเป็นผนึกเลยพี่แล้วดูด้านข้างนะครับจะเห็นพวกคราบลักคราบทองนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพระเกศนะครับ ตุมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับองค์นี้เดิมๆนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับขอ 500 บาทนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่มารับชมรายการสุดยอดพระสมเด็จนะครับ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของทางช่องใจรักพระเครื่องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ